ได้อยู่ดอก ที่ละสี่ห้าตัวหกตัว ห่างเทื่อบ่ถืกก็มีด้วยล่ะ <laughs> แปลมา เอาไปอีก ไว้ขึ้นมาอ้อมมาที่ ละ ย่างมา ย่างไปลึกๆ เกือบที่ละ ละแปลย่างละอ้อมมาที่ ละย่างมาซื้อ ย่างมาซื้อเสากระโดด
และเห็นบ่ปลา ฟังเข้ามา
ย่างมาซื้อเสากระโดดสูงละ ย่างมา ย่างเข้ามาปู
ตาย ตายเบิดเลย
ตายตัวมันฮ้อนเนาะ ไม่เนี่ยหรอก แรงกัด พวกเอือบเกลือเท่านั้นตัว
ฮ้อน
โอ้ย หาหว่านปลาเขื่อนน้ำแห้งครับ ได้อยู่ดอก ที่ละสี่ห้าตัวหกตัว ห่างเทื่อบ่ถืกก็มีด้วยล่ะ <laughs> แปลมา เฮ้ย ครับ อันนี้ ตายไปแล้วล่ะ ไปซื้อน้ำก่อนมั้ง
บ่เห็นคือกัน
เขาเปิดให้หว่านครับ ปลาเขื่อน น้ำมันแห้งอะนะ ขึ้นกระบอกอยู่ดอกตัว ตัวน้อยอย่าเอาเด้อว่าซั่น ตัวน้อยเขาก็บ่เอาแล้ว ตัวน้อยเข้าไปก็บ่นั่นเนาะครับเนาะ จังสิพอกินได้ พอทอดได้อยู่ เฮาเอาอยู่ ตัวเล็กตัวน้อยปล่อยไปครับ นี่ ส่ำนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับเนาะ แต่มึงเอาไปเสือสูงสิขาดเด้ กูว่าเสื้อกูว่า
บ่เชื่อ
ปลาสิดุดเบิดเลยล่ะ
เอามันตายแล้ว เอายังอะใส่
มันดิ้นพวดเดียวขาดได้ล่ะเนี่ยอันตัวไม่ไหม้ดิ้นสิรุด เดี๋ยวกูเอากระสอบให้มีกระสอบอยู่เอาถุงเขียวล่ะมาใส่มึงบ่มาอีกปะ
บ่ฮู้เพื่อเขาไปล่ะ
สิไปจังไดของเอาใส่รถปิกอัพเนาะ กูรถเครื่องมา
ยังบ่ไปหรอกนะ
บ้าปะ
จอดอยู่นั่น
ไปไหนไปบ่บอกเก่ากันเกียดมั้ง เอาน้ำมากินน้ำมึงมาเอาปลาอีกเทื่อนึงว่า
เอาขวดใหญ่ๆได้น้ำ
มึงบอกเขาว่า เขาเรื่องได้ปลาว่าสิ โอ้ย ปลาโดเร่งกัดมัน บอล
เออ
หางขาด
ล้างน้ำแข็ง
เอาแก
บ่อยก็บ่รอด
ไปเอาผักเขียวมา มาหันมึงไปรุดขาดถุงขาดหมดละปลากูแห้งวานยาก หามึง แห้งมากไก่ เบิดเนี่ย เอาละใส่โอเค นี่แช่น้ำแข็งน้ำเข็งไว้สิเน่าดิ กำลังได้ปลาบางทีแต่ว่านี่จะพักก่อน บอกเขา
อ่า
กลับมาเอาน้ำให้กูกินน้ำ
อ่า
น้ำมาขวดใหญ่ๆนะ
อ่าแบบสิวะ
โอ้ยในเป๊ปซี่มันก็โก้รู้อะเนาะ
เอาบ่ล่ะ
ถือบ่วะ ย่างลงไปเล็กๆเติบ
แฮเฮามันบ่ถึก
มันไม่เหนียวเผาไว้เนาะ
อืม
บอกเขาเดี๋ยวกำลังได้ปลาว่านจักพักนึง ผู้เฒ่าเฒ่าหุ้มหอยหรอบ่บอล
อืม
ได้หลายบ่
เพราะว่าน้ำมันร้อนเขาเลยขึ้นมา
กินหลายปานใดดอกหอยก็ได้
โอ้ย ได้ขึ้นมาเป็นกระสอบ
ออมเวลาเดียวกันนั่น
แต่หอยอยู่นี่หลาย
มันก็เจ้างมไปหลายๆงมไปขายนะ โล30 40เอาเป็นกระสอบปุ๋ยไผจะไปกินหลายปานนั้น แม่นบ่
แต่นี่ก็คุ้มค่าที่เอามาแล้ว
ดีก็อยู่ซื่อ
มีปลาอยู่ มันยังดอกแห่ห่าวแห่นี่
นี่ยังเสียงฟ้าวะ
เครื่องบิน
โอ้ เสียงเครื่องบิน
เมฆก็หลายเด้บ่บังแดดให้จักหน่อยเลย ฮ้อนฮ้อน โอ้ปลาขาวเป็นโอ้
งวดนี้ถึกปลาขาว งวดละเล็กละน้อย
แห่งว่ามันอยู่เป็นฝูงเนาะ
งวดละเล็กละน้อยก็ได้ทุกงวดครับ มาทำไมบน ปวดซอยกันวันนี้ เฮ้ย เดี๋ยวมันแต่เห็น เขาซุ่มเขาเจ้าเขามาแต่เช้ากัน ได้แล้ว วันนี้กลับแม่นวะ
กลับแล้วกลับไปแล้ว ได้ไร
อย่างหนึ่งกัน ช่วยป่ามันก็ลงน้ำลึกที่ หอนเนาะ
ปลาตัวซ้ำนี่เป็นแหเฮามันโดด สบายใจเซ่
ที่ปากนึงบ่ได้มาบ่
บ่
บ่ได้มาจากปากเลย
โอเคเห็นแต่ไทยมา
อันนี้แหอยู่บ้านอยู่ตอนแหที่ ปากที่ซื้อที่หลัง ห่างเติบหน่อยนี่
เป็นบอลของมันที่นี่
ปลาขาวเนาะ ปลากระมังปลากระมังเขาเอิ้น ปลาเขื่อน นี่บ่
จะเห็นทางเขามาบ่ เขา สื่อจากคนนี่ละ คนที่มาตึกมาเฮ็ดนี่
บ่ กลับมาบ้านแล้วได้หลายปานใดป่ามาสู้ดู พอได้อยากได้กินนี่ดอกไปหาปลาเขื่อนก็ได้
เออ
อีหยังนี่
หอยจูบ
ปาติโท
หอยลายหอยลายน้ำจืด
หอยหยังเนี่ย
หอยลายน้ำจืดหอยเล็บมือนางหอยจูบ
ส่วนมากเป็นหอยจูบเนาะ
ตัวใหญ่ดี
ปลายังเอาโซ่แต่ตัวใหญ่แต่เอาออกเอาตู้ตัวใหญ่จับดูเพิ่นจับให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูอันนี้ได้ตัวใหญ่ตัวเดียวนี่วะ <laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่คือตีโลนึงตัวนี้ตายเบิดแล้วล่ะตายเบิดแล้วล่ะครับปลา
นอกน้ำแข็ง
มื้อนั้นจับขึ้นมาเบิ่งดูกำลังทอดละมื้อนั้น
นอกน้ำแข็งมา
ตัวน้อยๆซ้ำปุ่มมือโปรตีนเฮาก็
ยายายาหลงยา
ปล่อยถิ่มปล่อยลงน้ำคือเก่าครับมื้อนี้พอกินได้อยู่
นี่อันนี้ปลานั่น
ถ้าบ่เอาจังซี่ก็บ่ได้กินดอกไปไกลอยู่เด้อครับมื้อนี้
ยา
เขื่อน
เปื้อน
คนละจังหวัดเลยล่ะมาคืมไปเขื่อนหยังก็บ่ละสั่งมันเถอะเนาะ
เปื้อนเปื้อน
นี่บ่หอยก็
ยา
เต็มกระบังไม้บ่หอยลงมาเบิดแล้วบ่ไม้บ่หอยลงมาเบิดแล้วบ่นั่นกระสอบยัง
กระสอบผักเอ้ยกระสอบยา
เออปลาลูก
เนี่ยเขาเอิ้นยายังเกาะ
นี่
เนี่ย
ผักแกนขม
อ๋อ
ใส่อ้อมหอยใส่หัวกบหัวเขียดแซ่บเนี่ยมีเขียดอหย่างหน่อยเขียด
เก็บหน่อย
เขียดละค่ำบ่
เออ
ลาไปซ้ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับต้องเอาน้ำแช่ไว้ดิเศร้าเศร้าเศร้าในจักหน่อยปลาที่พวกคั่วอะไรบ่มันสีเนาดิคั่วข้าวเดียวนะเดี๋ยวคั่วใส่กันแช่น้ำเกลือแช่พักเครื่องไว้จะทอดกับข้าวเหนียวนะลูกเนาะ